รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดสถานีชีวาภิบาลวัดหนองกระดูกเนื้อและสถานีสุขภาพครับ ที่วัดหนองกระดูกเนื้อตำบลหนองบัวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน เปิดสถานชีวาภิบาลวัดหนองกระดูกเนื้อและสถานีสุขภาพจังหวัดนครสวรรค์สำหรับสถานีชีวาภิบาลและการแพทย์ปฐมภูมินี้มุ่งเน้นการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านดูแลสุขภาพให้เกิดความต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อระบบสุขภาพและประชาชนอย่างสูงสุด ได้รับความเมตตาจากพระครูนิติสุตากรเจ้าวาดวัดหนองกระดูกเนื้อ เริ่มแรกครับมีเตียงรองรับผู้ป่วยจำนวน 10 เตียงด้วยกัน มีโรงพยาบาลลาดยาวเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย รวมถึงดูแลสงฆ์และการจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาล การอบรมพระคิลานุปัฏฐากนะครับเป็น caregiver ไว้สำหรับช่วยเหลือสุขภาพพระสงฆ์ที่ป่วยติดเตียง และสถานีสุขภาพ Health Station เพื่อคัดกรองแนะนำสุขภาพ ประสานต่อครับ ไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือโรงพยาบาลต่อไป